บทที่สิบ การ Crop Media หรือการตัดรูปหรือตัดวิดีโอบางส่วนที่เป็นส่วนเกินออกไป เรียกว่าอะไรที่เราไม่ต้องการตัดออกไปซะเพื่อความสวยงาม ไปดูวิธีการกันค่ะ วิธีการในการ Crop Media ของเราไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอค่ะ เรามาดูวิธีการกันเลย ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าโอมีคลิปวิดีโออ่ะเดี๋ยวโอจะดึงคลิปวิดีโอบางส่วนออกมาให้ดูนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ โอดึงมาวางเอาไว้ ปึ้งเขาให้อ่านี่คือคลิปวิดีโอทั้งหมด แต่ว่าโออยากจะเห็นเฉพาะบางส่วนก็คือเห็นแค่ตรงนี้เท่านั้น เราจะทำอย่างไร เราก็จะ crop มันทิ้งนั่นเองค่ะ crop ส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งอ่ะเดี๋ยวโอขอเปลี่ยนให้ดูเห็นไหมคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูก็ได้ว่าคลิปมันจะมีการวิ่งประมาณนี้อืมเห็นไหมคะ ทีนี้เราจะ crop เอาแค่บางส่วนเท่านั้น เอาส่วนนี้แล้วกัน วิธีการก็คือเอาเมาส์ของเรานะคะ เลื่อนไปที่มุมขวาบนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ ให้คลิกที่รูปสี่เหลี่ยมได้เลย ปักเขาให้ รูปของเราสังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นเส้นสีออกฟ้าๆ แล้วก็มีมุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ มีมุมมุมเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ แสดงว่าเราสามารถที่จะครอปหรือว่าตัดบางส่วนได้ เราก็คลิกแล้วลากได้เลยค่ะ นี่คือการตัดบางส่วนเห็นไหมคะ อืม ทีนี้เวลาที่เราเล่นอ่ะ เรามาลองดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเล่นได้เลยจะสังเกตว่ารูปมันจะแสดงเฉพาะส่วนที่เราครอปมาเท่านั้นค่ะ เช่นเดียวกันกับรูปภาพนะคะ เดี๋ยวโอจะขอเลื่อนไปที่หลังสุดเพื่อมองให้มองเห็นภาพง่ายขึ้น ไทม์ไลน์ของเราค่ะ ในพื้นที่ว่างเปล่านี้นะคะ โอมีรูปภาพบางรูป อย่างเช่นรูปของนี่เลยแมงกะพรุนค่ะ เอามาวางไว้ วางไว้ที่ layer ไหนก็ได้ สังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถปรับแต่งเจ้าแมงกะพรุนนี้ได้ ตัวอย่างเช่น เราอยากจะได้เฉพาะตามันค่ะ อยากตัดมันทิ้งส่วนอื่น สังเกตว่ามันจะยังคงอยู่นะคะ ถ้าเราขยับปุ๊บ มันจะเลื่อนทันที เดี๋ยวโอขอกลับไปนิดนึงเพื่อเพื่อให้มองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ รูปมันจะเปลี่ยนทั้งหมด อันนี้ถ้าเราต้องการที่จะตัดรูปนี้ค่ะ ให้เหลือเฉพาะส่วนตาเท่านั้น ให้เราคลิกมาที่ crop ตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะ เพื่อให้มันขึ้นมุมเป็นสี่เหลี่ยมอย่างที่เราเห็นนะคะ แล้วเราก็เลื่อนได้เลย เห็นไหมคะ ตัดมันทิ้ง ข้างล่างก็ตัดทิ้ง เลื่อนมันขึ้นไป นี่ค่ะ สังเกตว่าเพียงเท่านี้ รูปภาพมันก็จะแสดงเฉพาะส่วนที่เราตัดออกมาเท่านั้นค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะไม่แสดงในแคนวาสนี้นั่นเอง แต่เราสามารถที่จะยังคงกลับไปเหมือนเดิมได้ ตัวอย่างเช่น เราตัดไปแล้วไม่พอใจ เรายังเลื่อนมันได้นะคะ รูปมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ถูกตัดไม่ให้เห็นเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ยังกลับมาได้ ถ้าเราพอใจแค่นี้ ต่อให้เรากลับไปที่หน้าอื่น แล้วกลับมาที่เดิม นี่ ขอขยายนิดนึง เราก็ยังสามารถทำงานกับมันได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะมันยังอยู่ มันไม่ได้หายไปไหน รวมไปถึงวิธีการในการลดรูปก็เช่นเดียวกัน ให้เราคลิกซ้ำนะคะ มันจะกลับมาเป็นวงกลมแบบนี้เห็นไหมคะ พอมันเป็นวงกลมปุ๊บ รูปของเราหรือว่าวิดีโอของเราจะสามารถย่อหรือขยายให้เล็กใหญ่ขึ้น แล้วแต่เราเลย อย่างเช่น สังเกตว่าพอทำอย่างนี้ปุ๊บ เวลาที่มันเป็นวงกลม รูปมันจะย่อขยายได้ค่ะ ย่อ ขยาย ย่อขยาย แต่ถ้าคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมปุ๊บ วงกลมนั้นมุมมุมจะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม พอเราเลื่อนปุ๊บกลายเป็นตัดค่ะ เห็นไหมคะ ตัดทิ้ง เพิ่ม เห็นไหมคะ ลองทำดูได้เลยค่ะ ซึ่งเหมือนกันทั้งรูปภาพและวิดีโอ วิธีการครอปแล้วก็วิธีการย่อขยายรูปภาพมีเพียงเท่านี้ค่ะ